สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Joyous TV นะครับ เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเล่น Own fanf and Prove Mom Wrong EP ที่ 2 นะครับ ซึ่งใน EP นี้เราจะมาพิสูจน์ว่าคุณวิลเลียมอาฟตันนั้นผิดนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะสร้างพิซซ่าร้านพิซซ่าของเรานะผมโอเค แล้วก็ตอนนี้คือเขาเรียกว่าไงอะตอนเนี้ยอะไรอะไรโอเค เราก็เขาเรียกว่าไงเอ้ยกูจะพูดไม่ออกฮะอะไรฮะทำไมออกอ่ะอ๋อกูไม่ได้เก็บพิซซ่าเพิ่มโอ้โหแป๊บนึงตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรละตอนนี้ดึกละดึกแล้วอาจจะเบอร์หน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะจะพูดอะไรแป๊บนึงเดี๋ยวก็ mission ของวันนี้ก็คือนั่นแหละ prove วิลเลียมอาฟตัน wrong ก่อนนะทุกคนแล้วก็เราก็เขาเรียกว่าไง complete the tycoon แล้วนะครับหรือว่า tycoon เราเนี่ยมันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม perfect แล้วนะก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือชั้นที่2นะครับก็จะเป็นทางด้านของพิซซ่า electromagnetic ใช่ไหมพิซซ่าแล้วก็ Hawaiian โอเคครับตามนั้นนะครับ3อันแล้วก็โอเคอันนี้ก็เป็นโซนทำอาหารโซนทำพิซซ่าของชั้น2ครับแล้วก็พวก worker นะครับผมอ่ะไปชั้น1กันดีกว่านะครับชั้นแรกที่เราใน EP ที่แล้วนะครับหรือว่าตอนเช้าที่ผมอัดไปนั่นเองก็ไม่ต้องรีวิวกันอะไรมากนะครับผมก็จะมีเปเปอร์โลนี่เยี่ยมโอเคมานั่นแหละครับก็โอ้กำลังอึ้ง ตอนนี้ใกล้ละใกล้ละใกล้แล้ว อีกแค่ นะ19 8 7 10ไม่ใช่19ไม่ใช่8 7 6 5โอเคครบแล้วกำลังจะนับหน่วย อยู่ 15.02 มาครับ prove William Afton Wong ฮะ รีเบิร์เหรอ อ่ะ เอาเหี้ยแหลกแหลกโอ้ย โซ you actually โอ้ยพ่อมึงอะ ฮะทำไมเป็นบลูบ็อกเอ้ยบูล็อกอะเอ้า I did just come came without rule with your limit ฮะ Half soccer is rule by ego without you ไม่ใช่ you who is ไม่เดี๋ยวจุดจบของมึงคือบูล็อกเหรอ ที่อะไรอ่ะ I did it build it I became the best without you rules without your limit พิสูจน์ว่าวิลเลียมผิด ไม่หยุดก่อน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  เหี้ยอะไรมันเป็นบูล็อกได้ยังไงอ่ะ ฮะ มันเป็นบูล็อกได้ยังไงวะไอ้เหี้ยโคตรห่า เราได้อะไรบ้างเนี่ยพิซซ่า value กับ work efficiency ใช่ไหม โคตรรั่วไอ้เหี้ยโลชิบหาย อันนี้ฮาทุกคนอันนี้โคตรฮา ฮาเหี้ย โคตรฮา ไม่เป็นไรครับ ก็เล่นเหมือนเดิมครับก็คือ ไม่คือกูหวังจุดจบว่าแบบอาจจะเป็นแบบวิลเลียมอาฟตันมาบุกร้านแล้วก็แบบ มาปะทะคารม ปะทะคารมเป็นต่อ คารม ไม่ใช่นะครับกลายเป็นบูล็อก เฉยเลยนะกลายเป็นเรานะครับ กับ บูล็อกใช่ไหม อะไรกลายเป็นบูล็อกได้ไงก็ไม่รู้ กูเล่น fanf นะครับกูเล่น fanf นะครับกูไม่เล่นบูล็อกนะครับ เย็ดเค สุดๆ เยี่ยมเยี่ยม อ่ะก็เลยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะเนี่ย no idea สุดๆนะครับผม ก็เลยเหมือนเดิมอะครับผม ผมก็อยากจะฮอปไปแมปอื่นแล้วตอนนี้ แม่งไม่น่าเลยกู ไม่ได้หรอกไม่น่ารีบเปิดคลิปตอนเงินใกล้ครบเนี่ยไม่น่าเลย จริงๆผมว่าไอ้พวกเหี้ยนี่อัดคลิปเดียวก็พอแล้วนะแต่ว่าจริงๆมันไม่มีเวลาจริงๆนะตอนนั้นนะคือผมก็ต้องรีบไปแล้วไง ผมก็ต้องทำอย่างอื่นต่อแล้ว ก็เลยหยุดไปก่อนนะไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างหน้าอย่าไอ้เหี้ยบล็อกเนี่ยเดี๋ยวกูจะเอาให้ไม่มี EP เดียวอะแต่ว่าอาจจะนานนิดนึงอาจจะ20-30 นาทีก็ ในคลิปอะอาจจะแบบ on time อาจจะสัก20 นาทีอันนี้ในความคิดผมนะ แต่แบบ แต่ไอ้อะไรวะ แต่แบบ ในเกมจริงอะผมไม่รู้ว่ามันจะกี่ชั่วโมงนะเพราะมันนานทุกคน มันนานเหี้ยๆแหละ กว่าจะเล่นได้อะแต่ละอันแต่ละมื้อแต่ละ day อะ เอาจริงถ้าเกิดว่าแบบมันมีแบบต่อครับหมายถึงว่าแบบ ถ้ามันมีต่อ แบบเรา prove วิลเลียมอาฟตัน wrong ใช่ไหมแล้วมันอาจจะมีอีกแบบ ยังไงอะ อาจจะมีภาคต่ออะไรเงี้ยอาจจะแบบ เปลี่ยนซีซั่นอะไรเงี้ยอาจจะอันนั้นก็อาจจะแบบ ทำอย่างนั้นได้แต่ว่าพอมันแบบนี้แล้วมันก็โอ้โห ก็เหมือนเดิมก็เลยเหมือนเดิมเอา ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ นี่ผมอยากเล่นแบบนี้มันนั่งนานมันแบบที่แบบ นี่แหละทำแบบ จริงๆมันต้องมีในเรื่องก็คือแบบจะต้องแบบมีคนมาด่าเราอะไรเงี้ยแล้วก็ แบบ คนด่าเราแบบอะไรไม่รู้แล้วก็ เราก็ต้องมาสร้างในคุณสร้างเสร็จแล้วก็ไปพูบเขาแล้วเขาก็ อะไรตามนั้นนะทุกคน ก็ช่างแม่งนะครับ แบตเบอร์85ผมคิดว่าผมน่าจะอัดในเพิ่มอีกแบบนึงเลยนะ โอเคครับก็คลิปนี้8 นาที นะครับเอ้ยผม เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยววันนั้นคุณผู้ชมอาจจะไม่มีอะไรดู มีแหละคลิปกูไม่ได้ดู เล่นอีกนิดนึงแล้วกันนะ โอเคอันนี้เหมือนเดิมใช่ไหม เปิดคอมดู แล้วก็มันก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวไปดูบ้านอื่นดีกว่านะครับว่าเขาทำอะไรบ้าง มา อันนี้บ้านเขาโอ้โห ลาบูบูกู นี่คือลาบูบู นะ แต่หน้าคล้ายๆคาปิบาร่า หรือเปล่าไม่รู้ เอาเอ้ยเอาชี้เขาทำได้เลยเนี่ย ขโมยไปด้วย เอาถ้าช่วยทำได้แสดงว่ากูต้องขโมยได้ใช่ไหมหรือเปล่า อ๋อขโมยไม่ได้โอ้โหสวยเกมกากหรือว่าใครไม่ซื้อป่ะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะทุกคน ไปเหี้ยพอพอเลยเกมแบบนี้พอเลยไอคนสร้างอีกตัวหนึ่งแม่ง ตอนแรกว่าจะแบบเห็นเขาทำเยอะก็อาจจะเล่นของเขาเยอะๆนะโอ้โหนี่กู พอเลยไอสัตว์บูล็อกพ่อมึงอะเหี้ย นะ อันนี้มันหามันแอบตลกนิดนึง กูจะรู้อ่ะไอ้เหี้ยเล่น FNAF เสือกออกบูล็อก แม่แห้งอย่างฮา ก็คลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้นะไปชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็ ไปดูอย่างอื่นแทนนะครับไม่ต้องมาดูละไม่ดูนะคลิปนี้แม่งกูจะรู้ว่าฮาชิบหายไปแล้วบ๊ายบาย